สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปหมาป่าเดียวดายหนึ่งร้อยเกมนะครับ ส่วนเกมนี้จะเป็นเกมที่เจ็ดถึงสิบนะครับ เกมมันก็ไม่ตายตัวหรอกครับ แล้วแต่อารมณ์ผมนะครับ ถ้าผมขยันผมก็ทำนะครับ ก็ไปดูคลิปผมกันเลยดีกว่านะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมนะครับก็เลือกเป็นปืนเวเตอร์นะครับ เป็นเวเตอร์คู่เลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็เจอเขาแล้วครับ แต่ว่าเขายืนนิ่งก็เปิดไปก่อนนะครับ ตอนไปไกลๆก็โดนลากหัวก็เลยไม่ไปนะครับ แล้วเขาก็หนีมานะครับ เขาก็ยืนนิ่งอีกนะครับ ผมก็ยิงอีกนะเขาก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันหน้าเน็ตน่าจะแหลกนะครับท่านผู้ชม ก็ยิงก็ตั้งไอวอลก่อนครับ แล้วเขาก็รีบครับเข้ามาชาร์จผมเลย ผมก็เลยรูดไปนะครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ชนะไปในเกมนี้ เจอเขาแล้วครับ ก็เลยเปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไอวอลครับ แล้วก็ปาระเบิดเยือกแข็งไป แล้วก็โดนอยู่นะครับ พันยาครับ แล้วก็เขาก็ขึ้นมา ผมก็รูดเขา แต่ผมก็ร่วงเองนะครับท่านผู้ชม มาครับ ตอนนี้เขาก็ได้เลือกนะครับ เขาก็เลือกเป็น เอ ดับเบิลยู สองก็บอกเลยนะครับ ผมก็ยิงโดนเขาครับหนึ่งนัด แล้วก็นัดที่สองครับท่านผู้ชม ครับเจอกันแล้วนะครับ เขาก็ยิงโดนผมหนึ่งนัดนะครับ แล้วผมพยายามสับครับ แต่ว่าไม่โดนเลย ผมก็ยิงไม่ออกครับ มันติดอะไรไม่รู้จนเขายิงออกแล้วผมก็ตายไปครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเป็นปืนกอซ่านะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ลากหัวเขาเลยครับ อึ้งเหมือนกัน และผมก็พยายามยิงตัดเลือดเขานะครับ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะเจ็บกันนั่นแหละ แล้วผมก็ทำการปาระเบิดเยือกแข็งไปแล้วก็โดนด้วยนะครับ เขาก็ออกมาครับ แล้วผมก็ยิงเข้าหัวเขานะครับ โอ้ย นิดเดียวเองนะครับ เลือดเขาก็เหลือพอสมควร มาถึงตาที่เขาได้เลือกนะครับ เขาก็เลือกเป็น เอ็ม พี นะครับ แล้ว เอ็ม พี ผมเนี่ยก็ไม่มี skin ซะด้วยสิครับ เพราะผมไม่ค่อยเล่น แล้วเขาก็มาลูดผมถึงที่เลยนะครับ เขาสามารถ snap ได้ แต่ผมไม่มีที่ snap มันสิครับ ก็เลยทำให้ผมตายไป แล้วก็เจอเขาแล้วครับ ก็ยิงเลยนะครับ เขาไม่ได้สวน เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งหลัก มาถึงตาตัดสินแล้วนะครับ ผมก็เป็นได้เลือกไง แล้วผมก็คิดว่าตาสุดท้ายคือเราเป็นคนได้เลือกมั้ง แต่ไม่ใช่ครับ มันคือเราจะเลือกปืนอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะครับ ผมก็เลือกแต่ ยู ซี่ ก็นึกว่าเขาจะได้ ยู ซี่ เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ เขาสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ปืนที่เขาจะเล่น ผมก็รู้สึกสงสัยครับว่าทำไมปืนเขามันแปลกๆนะ ผมเลือก ยู ซี่ ที่ไหนได้นะครับ เราจะเลือกเออปืนไหนก็ได้นะครับ ก็รู้นะครับว่าผมเล่น ยู ซี่ เขาก็เลยเล่น ยู ซี่ กับเขา แต่ว่าเขาก็มี เอ ดับเบิลยู แต่เขาไม่เล่นนะครับ ผมเขาก็ดันมาครับ ผมก็พันยานิดเดียวเองครับท่านผู้ชมครับ ก็ทำให้เราแพ้ไปนะครับ แต่เราก็แรงไม่ลดนะครับ เพราะว่าเขาคุ้มครองดาวเริ่มต้นนะครับ ครับ เกมที่แปดนะครับ เขาเป็นฝั่งได้เลือกนะครับ ทีมเขาเขาก็เลือกเป็น ยู เอ็ม พี ดีเซอร์ แล้วก็ซองควงนะครับ สายเหมือนสายไฮไลท์เลย <laughs> ผมก็กลัวเหมือนกัน ผมก็ได้เปิดเข้าไปนะครับ แต่เปิดไม่โดนนะครับ พอยิงผมก็เกือบเจ็บเหมือนกัน ผมยิงเขาโดนหนึ่งนัดนะครับ แล้วผมมีโมโหไงเห็นจุดผมก็เลยใช้ ยู เอ็ม พี ยิงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ชนะไป แล้วเราก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ โอ้โห แล้วผมก็ได้ลากหัวเขานะครับ เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ผมก็เลือกแต่กอซ่าอย่างเดียวนะครับ ปืนเดียว แล้วผมก็เปิดเข้าไปก่อนนะครับเขาอยู่มุมสูงผมก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ เขาก็ลงมาแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่พันยา ผมก็เจ็บเหมือนกัน เขาก็เจ็บเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยแพ้ผม ตานี้ผมก็หัวโยกเลยครับ ยิงเขาไม่โดนสักนัดเลย มาถึงเกมนี้นะครับ เขาก็ได้เลือก เขาก็เลือกเป็น เอ็ก เอ็ม แปด กับซองยาวนะครับ ผมก็เจอเขาแล้วครับ ก็เลยเปิดก่อนไปกันเลยนะครับ แล้วผมก็โดดลงไปนะครับ แล้วชักแม่สวัสดีแล้วก็เรียบร้อยครับผม เหมือนเขาจะไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ผมก็เลยอัดตัวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราชนะไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้น Silver แล้วนะครับ เป็น Silver หนึ่ง หนึ่งดาวครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเป็นปืนเนี่ยแหละครับ ไม่รู้ชื่อมัน มาถึงผมก็ลูดเขาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามไปเก็บครับ แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้นะครับผมก็ไม่ได้ตั้งหลักเลยนะครับ เขาก็มาชาร์จแล้วก็เรียบร้อย มาตาต่อไปนะครับ เขาก็เลือกเป็น ยู ซี ยู เอ็ม พี แล้วก็ซองควงนะครับ แล้วผมก็ใช้ซองทักทายเขาไปก่อนนะครับ แล้วก็ด้วยปืนอะไรก็มีปืนอะไรใช้ให้หมดนะครับ เขาก็ตั้งไอวอลครับ แล้วก็โดดโดนหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ใช้ ยู เอ็ม พี ยิงสะกิดไปนะครับ แล้วเขาก็ตั้งไอวอลเพื่อพันยา ผมก็ปาระเบิดไป นั่นแหละครับ แล้วผมก็ใช้ ยู เอ็ม พี ทักทายเขาไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยซองควงนะครับ แล้วเขาก็มามุดอยู่นี่ นี่ไง จะมามุดทำไม นะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกแต่ปืนแม็กเจ็ดปืนเดียวนะครับ แล้วเขาก็โดดลงมาครับ แล้วผมก็ยิงเข้าหัวด้วยนะครับ ก็เลยตายเร็วไป เจอเขาแล้วครับ ก็ลากหัวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราชนะไปนะครับ แล้วเราก็อยู่ Silver หนึ่ง สองดาวนะครับ เขาก็เลือกเป็นซองควงสองกระบอกกับ Desert Eagle นะครับ แล้วผมก็ยิงเขาไปก่อนนะครับ หนึ่งนัดเขาก็หมดแต่ย่อย่อ ไม่รู้ว่าจะย่อทำไม ผมไม่อยากเล่นด้วยนะครับ เขาก็ย่ออีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะย่อทำไมก่อน แล้วผมก็เหิน เอ ดับเบิลยู ไปหน่อยนะครับ ก็เลยเลือกมาสองบอกเลย ผมก็ยิงเขาโดนหนึ่งนัดนะครับ เขาบอกเขาขอแค่เม็ดเดียวแล้วก็ตายเลย แล้วผมก็มาล้างแค้นนะครับ โดนหนึ่งนัด นัดสองครับเรียบร้อย แล้วเขาก็เลือกเป็น ยู เอ็ม พี สองกระบอกเลยนะครับ แล้วผมก็โดนเขาลูดหัวหมดเลยนะครับ แล้วผมก็ยิงเขาไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ลูดเขาเลยนะครับ เขาก็พยายามจะย่อๆ ผมก็ยิงอีกครับ แล้วผมก็นั่งลงเลือดผมเต็มก็หมดเลยนะครับ ไม่น่าแอบเลย ครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเป็นปืนนี้นะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี นะครับ เขาก็พยายามย่อๆอีกแล้วนะครับ ผมก็ยิงเขาหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ยู เอ็ม พี ยิงอีกครับ ไม่รู้จะย่อทำไมนะครับ ตอนนี้ผมก็โดนลูดหมดเลยอีกแล้วนะครับ นั่นแหละครับ แล้วเราก็แพ้ไป พอตอนนี้ก็สี่สี่เท่ากันนะครับ มาครับ ตอนนี้เราจะเลือกปืนอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมก็เลยจัดเต็มเลยนะครับ เลือกแม็กเจ็ดนะครับ แล้วก็กอซ่า แล้วก็ยูซี่นะครับ แล้วผมก็ทักทายเขาไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ โอ้โห มันยิงไม่ออก ไม่รู้ทำไมนะครับ แล้วก็เราก็แพ้ไปนั่นแหละ แต่ดาวเราก็ไม่ลดนะครับ เพราะว่าคุ้มครองดาวเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชม ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอร้องล่ะกดติดตามให้ด้วย